ฟังดีๆนะ
พี่น้องดูคลิปนี้นะครับ พี่น้องดู
คนไทยทุกคนฟังดีๆนะ ประเทศไทยไม่เคยทำสนธิสัญญาเขตแดนกับเขมรนะครับ
ใช่
ประเทศไทยเนี่ยทำสนธิสัญญาเขตแดนกับฝรั่งเศสเท่านั้นครับ เพราะทำไมบางคนถามว่า เอ้า แล้วทำไมเราต้องไปทำกับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมันอยู่ยุโรป ไม่ใช่ เพราะตอนนั้นเนี่ย <laughs> ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเจ้าอาณานิคม คือปกครองเขมร
ค่ะ
เขมรเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ก่อนหน้านั้น ก่อนที่เขมรจะตกเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศส เขมรเป็นเมืองขึ้นไทยหลายร้อยปีครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนไปถึงรัชกาลที่ 5 จนฝรั่งเศสมาแย่งไป เมื่อฝรั่งเศสมาแย่งเขมรไปจากไทยเนี่ย ก็บังคับให้ไทยต้องทำสนธิสัญญาเขตแดนกับเขาไงครับ นี่แหละจึงเป็นที่มา ดังนั้นเนี่ยในเมื่อเขมรเนี่ยนะครับ พอได้เอกราชในปี 2496 ก็เลยได้ผลพลอยได้ ก็เลยได้ยึดถือ
สัญญา
นะครับ สนธิสัญญานี้ไปด้วย นี่เท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็เขมรก็เอาสนธิสัญญาที่ผลพลอยได้จากฝรั่งเศสเนี่ยเอามารังแกไทย เอาไปฟ้องศาลโลกว่าไทยเนี่ยไปแย่งปราสาทพระวิหารจากเขา
ค่ะ
เขมรได้เอกราชปี 2496 เห็นไหม พอหลังจากนั้นไม่กี่ปี ปี 2502 นะฮะ กษัตริย์สีหนุเอาไปฟ้องศาลโลกไง
ค่ะ
สาม
เนี่ย เห็นไหม